สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 สิงหาคม 2564 นะครับเป็นวันเสาร์ นะครับ จริงวันนี้ก็ อัดคลิปเตรียมสอน อัดคลิปบทเรียนนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าไปเรียบร้อย1วิชา เหลืออีก2วิชา น่าหนักใจเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ดูไป แต่จริงๆแล้ว ช่วงเมื่อวานนี้ช่วงที่ผมบอกคลิปเมื่อวานนี้ว่า มันไม่น่าจะมีอะไรนะ ไอ้ทะลุฟ้าก็อยู่อีกพวกหนึ่งแล้วไอ้พวกเด็กๆพวกนี้ มากันไม่กี่คนเผอิญผมเห็นคลิปตอนเริ่มต้น แล้วตอนหลังเนี่ยผมไปทำงานต่อก็เลยไม่ได้ดูข่าวอะไรเลยแล้วก็มาอัดคลิป ก็ไม่ได้ติดตามข่าว แล้วก็มาอัดคลิปเนี่ยตอน ช่วงต้นไม่ใช่ช่วงต้นช่วงดึกๆนะครับ ก็เลย รู้สึกว่าแม่ มัน ไม่น่าพลาดแล้ววันนี้ทั้งวันก็ไม่ได้ติดตามข่าวว่ามีอะไร จนเพิ่งมาดูข่าวเมื่อตอน 3 ทุ่มเนี่ยก่อนทำคลิปเนี่ยอ๋อเขาบอกว่า วันที่ 20เนี่ยมันถึงจุดพีค <laughs> ผมตามข่าวช้ามากเลยนะ คือวันนี้ทั้งวันก็ไม่ได้ดูข่าวนั่งทำงานอยู่ นะครับ ก็นั่งอัดวิดีโอไปเนี่ยนั่งทำงานไปอยู่ ก็ ปรากฏว่ามันพีคมาก พีคถึงขั้นที่ว่า เห็นคฝ.เนี่ย เอาปืนจ่อยิงเลยมอเตอร์ไซค์ผ่าน ผมดูตั้งหลายรอบเพิ่งมาดู นะครับแล้วก็วันนี้คงมีนักข่าวไปถามตำรวจ นะครับ ใครก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ ภัคพงศ์ หรือใครอีกคนหนึ่งที่เป็นรอง หรือแม้แต่ผบ.ตร.ไม่น่าใช่ผบ.ตร.บอกว่านั่นตำรวจหรือเปล่าทำไมตำรวจทำอย่างนี้ ท่านผู้บัญชาการหรือท่านรองผู้บัญชาการคงบอกว่า เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนว่าใช่คฝ.หรือไม่ใช่ตำรวจหรือไม่ผมบอกเฮ้ย คนอยู่ตรงนั้นถือปืนถือชุดอยู่ตรงนั้นแล้วถ้าไม่ใช่ แล้วถ้าเป็นคนอื่นมานี่ผมว่านะ ไอ้ตำรวจก็คงอยู่ในภาวะที่ ถูกเจาะทะลวงอ่ะ ขาดความมั่นคงอ่ะ ปล่อยให้มือที่3ปลอมตัวมาเป็นตำรวจแล้วก็เข้าไปสร้างสถานการณ์อย่างนั้น แล้วสุดท้ายก็คงจับไม่ได้ ไอ้เรื่องอย่างนี้ผมว่าแต่สุดท้ายก็เห็นภาพต่างๆเห็นข่าวต่างๆมาแล้วเนี่ยมัน เบบิยอน มันเกินขอบเขตไป ก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงนะซึ่งมันไม่มีความจำเป็น พวกนี้มันเหมือนกับมี License to act ผมไม่อยากบอกว่าเป็น license to kill นะครับ license to execute license to ปราบมันไม่ได้เป็นการควบคุมมันเป็นการไล่ ขึ้นมากลางเมือง ถึงแม้จะล็อกดาวน์นะครับในขณะที่มีผู้คนสัญจรไปมาอย่างเงี้ย คือเวทนะเวทดูแค่ชุมนุมแล้วเขาไม่ได้ยกกองโจรมาถล่ม แล้วภาพเนี้ยออกไปทั่วโลกเชื่อว่าอย่างนั้น ผมไม่ทราบว่าทีม PR เนี่ยเขาเตรียมแก้ตัวนี้ไว้ยังไงอันนี้ลำบาก คือผม ว่า ผมมองภาพรวมของประเทศอ่ะ เราแก้ปัญหาภายในกันเราทะเลาะกันให้คนอื่นเขานั่งมองกัน อายกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเรื่องภายในบ้านมานั่งทะเลาะกัน ทำไมไม่ปิดบ้านคุยกันให้มันดูดี ผมว่าอย่างนั้นนะ เสร็จแล้วอยู่ดีๆก็ยกคอนเทนเนอร์ออกไป ใช่ไหมครับ ก็เห็นมีคลิปชาวแฟลตดินแดนก็ ออกมา จะไปฟ้องท่านนายกหรือไม่ก็ไล่ท่านนายกไปอยู่ที่อื่นซะ <laughs> เอ้ยอันนี้มันเป็นประเด็นรอบๆนะ มันเป็นประเด็นรอบๆนะแล้วมันเป็นประเด็นที่เขาไม่ได้ไล่เพราะท่านนายกเพราะท่านนายกเหตุผลทางการเมืองแต่เขาประชาชนเดือดร้อนอ่ะ สิ่งที่มันเป็นผลพวง ที่มันเกิดขึ้นต้นตอเนี่ยมันทำให้เขาเดือดร้อน ถ้าเราแก้ปัญหาอย่างนี้มันก็มีคนเดือดร้อน แล้วผมว่า ข้อไซโลเหมือนกัน คือไม่ดู consequence ไม่ดู unintended consequence หรือแม้กระทั่งไม่แคร์ consequence รอบนอกว่าจะเกิดอะไร เหมือนกับเผาบ้านเพื่อจะไล่หนูหรืออะไรสักอย่างที่เขาทำกันนะที่เขาเปรียบเทียบกันนะ ผมว่าอันนี้มัน เสร็จแล้วบ่ายเนี้ยไม่ใช่บ่ายในวันเนี้ยมันก็เกิดเพจขึ้นมาก็คือกลุ่มไอ้เด็กๆเนี่ย แรกๆเมื่อวานนี้ผมยังรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบก็คือมัน เฮ้ยมันโตกันแล้วเนี่ยมันไล่ มันต้องคิดอยู่ว่าพวกคนมันลำบาก แต่เขาก็เป็นกลุ่ม hardcore ในกลุ่มเด็กทั้งหมดคือทุกคน มีเอกลักษณ์มีวิธี approach หลายๆ approach ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดไปซะทั้งหมดถูกไหมครับ แต่พอเขามาขึ้นประกาศตัวว่าเป็นกลุ่มทะลุแก๊ส <laughs> หรือแบบกลุ่มทะลุฟ้าถูกไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็จะ ไปไล่นายกอ่ะเขาบอกอย่างนั้นน่ะ ถูกไหมครับจนสุดท้ายเนี่ย ที่ต้องล่าถอยไปที่ต้องยกแล้วเปิด แล้วก็ย้ายไปอยู่ใกล้ๆบ้านนายกใกล้ๆราบหนึ่งตรงนั้นน่ะ ก็เพราะว่าประชาชนเดือดร้อน ประชาชนต้องออกมาด่าแต่ไอ้ที่ผ่านมา10 กว่าวันน่ะที่มันเกิดทุกวัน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 น่ะ ไม่เคยคิด ไม่เคยคิด อย่างน้อยในระดับผู้บัญชาการต่างๆไปจนถึงนายกเองเนี่ยไม่เห็นเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าอันนี้คือผมเน้นถึงความเป็นไซโลเน้นถึงความไม่เห็นภาพรวมไม่ได้มองภาพรวมว่า สุดท้ายแล้วมันคืออะไร มันก็เลยย้อนกลับมาว่า มันเป็นยุทธศาสตร์หรือเปล่า หรือเขาคิดแค่ยุทธวิธีแค่ทำไงให้ชนะ ชนะอะไร ชนะในการปราบจลาจลหรือปราบความวุ่นวายยังไม่ใช่จลาจล แต่ยุทธศาสตร์มันไม่มีเขาแค่มีวิธีที่ทำให้ จัดการกับกลุ่ม เด็กอันธพาล นะวันนี้เป็นกลุ่มทะลุแก๊สแล้วมีจุดมุ่งหมายแน่นอนมีตัวตนแน่นอนเขาประกาศมาแต่เมื่อก่อนนี้มีประกาศมาแล้วกลุ่มนี้เขาบอกว่ามีการถอดบทเรียนด้วยนะ lesson learn แล้วเขาก็พยายามต่อต้านอันนี้มันก็เป็นภาพสะท้อนออกมาให้เห็นสื่อมาให้เห็นว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันไม่ใช่เว้ย แต่ว่ามันอาจจะมีคนแฝงหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่สุดท้าย ก็ไม่รู้สิผมก็ยังเติมแต้มให้นิดหนึ่ง อย่างน้อยมีประกาศตัวตนออกมา ถูกไหมครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราด่าตำรวจเราก็ต้องด่าเด็กด้วย เพราะว่าถ้าไม่มีเด็กก็ไม่มีตำรวจแล้วก็ไม่มีความเดือดร้อนเฮ้ยแต่ ตำรวจกับเด็ก นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่โอ้มันคนละ layer กันเลย ถูกไหมครับเขาบอกว่าอย่างน้อยก็เฮ้ย แม่งไปปิดใกล้ๆนู่น ไอ้บริเวณนู้นมันค่ายทหารแม่งไม่เดือดร้อนถ้าจะไปตีกันไปตีกันตรงโน้นแต่ตรงนั้นมีโรงพยาบาลอยู่อันนี้คนจากดินแดงเขาบอกมานะผมบอก อันนี้จริงๆไม่ได้กะว่าจะมาเล่าข่าวเสร็จแล้วไปปักป้าย ไล่ตำรวจหรือปักป้ายโวยวายการเคหะมาบอกให้เอาลงโอ้โหอันนี้มันโชว์อะไรครับ อันนี้มันโชว์อะไรมันโชว์กันถึงการ เชื่อมโยงของอำนาจที่จะเข้ามามีมาต่อ ผู้บริหารของการเคหะทั้งนั้นแสดงว่าหน่วยงานราชการเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจของผู้นำ อยู่ใต้อำนาจของรัฐบาลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีอิสระอะไรเลยเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรไม่ทำอะไรจริงๆเรื่องนี้มันไม่น่าเกี่ยวนะ สิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นนั่นคือหนึ่ง รัฐบาลไม่มียุทธศาสตร์รัฐบาลมีแต่วิธี และวิธีก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถบอกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยจะทำให้รัฐบาลเนี่ยชนะใจประชาชนได้ยังไง ยุทธศาสตร์นะครับ think to win นะครับแต่ทำทำทำไปทำโดยไม่คิด ทำโดยไม่ think to win เพราะวันนี้บางครั้งเนี่ยเราไม่เข้าใจคำว่ายุทธศาสตร์ คุณต้องมียุทธศาสตร์ในการจัดการกับม็อบตั้งแต่มีม็อบปีที่แล้วคุณต้องมียุทธศาสตร์ในการที่จะนั่งให้อยู่ถึง20ปีครบยุทธศาสตร์20ปีจนท่านอายุ80แต่ทุกวันนี้ ท่านไม่มียุทธศาสตร์ ท่านมีแค่วิธีทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ เหมือนกับวัคซีนเนี่ยวัคซีนก็ไม่มียุทธศาสตร์แก้ไปเรื่อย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  ผมฟังแล้วก็เหนื่อยใจแล้วอย่างนี้ประเทศไทยทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยถ้าตกอยู่ในน้ำมือหรือว่าตกอยู่ภายใต้ การวางแผนหรือภายใต้ความคิดของคนจัดการงานม็อบอย่างนี้หรือคนกลุ่มนี้หรือนักการเมืองกลุ่มนี้ก็ตามเองก็ตามเนี่ย แล้วประเทศไทยมันจะเป็นยังไงวะเพราะมันไม่มียุทธศาสตร์อะ หรือแค่ว่าไปก๊อปเข้ามาไปลอกเข้ามา หรือที่เรามี Thailand 4.0 มาก็เพราะว่าเฮ้ยอังกฤษมีเว้ย นะอเมริกามีไอ สิงคโปร์มีเอาว่าเราดิจิตอลด้วย แต่พอถึงเวลาปุ๊บดิจิตอลมันไม่เกิด เพราะมันไม่มีพื้นฐาน นะเราจะไปยังไงล่ะก็ยังไม่รู้ แล้วก็มานั่งทำนู่นทำนี่ นี่คือความคิดแบบไซโลเต็มๆเลย แต่จริงๆผมไม่ได้มาวิจารณ์การเมือง แต่ผมเราจะมาคิดว่าความคิดเราเนี่ยเป็นความคิดไซโลแท้ๆ แล้วโคตรไซโลด้วย สังเกตได้เห็นเลยว่าเฮ้ย มันจะอะไรกันนักกันหนาว่าเฮ้ยคุณฐานะเป็นผู้เช่าฉันจะติดป้ายอะไรสักอย่างหนึ่งมาคุณกลัวความบาดหมางเหรอการเคหะ หรือผลกระทบอะไรต่างๆผมเข้าใจคนเป็นบริหาร คนเป็นผู้บริหาร หรืออะไรก็ตามสิ่งที่คุณควรจะกลัวเนี่ยจริงๆแล้วคุณจะกลัวใครกลัวประชาชนฟ้องกลัวผู้เช่าฟ้อง เพราะคุณต้องมีอิสระเพราะถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ประเทศเราจะเป็นแค่ระบบ หนึ่งแล้วคนทุกคนก็จะเป็นแค่ subsystem ถูกไหม นะมันไม่มีอิสระจริงๆมันทุกคนต้องทำตัวเป็นระบบที่มันอิสระ แต่อยู่ภายใต้ระบบใหญ่ที่เป็น System of System มันเป็น Ecosystem มันเป็นสังคมที่เกื้อกูลกัน ในภาพใหญ่ แต่นี่มันรู้สึกว่ามันเหมือนจะถูก control มันเป็นความเกรงกลัวนี่คือข้อสังเกต แล้วผมเชื่อว่าตำรวจก็อาจจะตกอยู่ในสถานะแบบเดียวกันหรือคิดกันไปเองก็ได้ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้หรือผมอาจจะแค่คิดไปหรือผมอาจจะคิดมากไปเอง ผมว่าความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ไอ้ที่โครงสร้าง system ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยสามส่วนเนี่ยมันต้องมีอิสระต่อกัน ไม่มีใครขึ้นต่อกัน แต่ถึงเวลาปุ๊บมันก็ต้องมาตกลงร่วมกันถ้ามันไปในทิศทางเดียวกันได้ประเทศก็เจริญแต่ถ้าเกิดมันขัดแย้งต่อกันเฮ้ยแล้วมันแชร์กันแล้วยังอยู่ในทิศทางเดียวกันเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันก็ยังไปได้แต่ไม่ใช่ว่าประชาชนต้องอยู่ใต้ราชการราชการต้องอยู่ใต้รัฐบาล และประเทศชาติจะดีอย่างนี้มันไม่ใช่ครับ มันเป็น Trinity มันเป็นตรีเอกานุภาพ มันไม่ใช่ไอ้แบบหุ่นรัสเซียที่เป็นชั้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 นลงไป มันไม่ได้เป็น layer อย่างนั้น มันเป็นระบบครับมันเป็น System of System ครับ นี่คือสิ่งที่ผมสังเกตได้จากการที่ผมดูข่าวแล้วผมนั่งวิเคราะห์ว่าเฮ้ยสังคมไทยมันเป็นอย่างเงี้ยและนี่แหละมันกำลังถูกเบรกออกไป แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันถูกเบรกออกไปมันถูกทำให้ไอ้โคไซโลเนี่ยมันหมดไป ถึงเวลาปุ๊บมันมาเป็น integrated ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันก็ต้องมี fundamental อะไรบางอย่าง มีต้องแพลตฟอร์มอะไรบางอย่าง และก็ต้องมี mindset อะไรบางอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไป ต้องคอยติดตามครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ